สวัสดีครับ อยู่กับผม Onegacha ในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม Seven knights rebirth โดยที่ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการพัฒนาตัวละครนะครับ ว่าการพัฒนาตัวละครเนี่ยมีการพัฒนาแบบไหนกันบ้างนะครับผม แล้วก็พัฒนาตัวละครยังไงครับให้คุ้มสุดนั่นเอง โอเคเราไปดูกันเลย อย่างแรกนะครับผมขอพูดถึงการอัปเกรดก่อนนะครับผม การอัปเกรดคืออะไรใช่ไหมครับ มันคือการที่เรานำตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นสามดาวสี่ดาวห้าดาวหกดาวเนี่ยมาทำการตีบวกห้านั่นเอง ซึ่งเกมนี้บวกได้สูงสุดแค่บวกห้านะครับผม ก็วิธีการนะครับมันก็คือเราจะนำตัวละครนะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับในเกมเนี่ยมาทำการเลือกก่อนนะครับอย่างเช่นผมขอเลือกตัวละครอย่างเซอินก่อนนะครับผม เมื่อเลือกตัวละครเซอินแล้วเนี่ย เราก็ทำการเลือกวัตถุดิบนะครับผมวัตถุดิบเนี่ยมันก็คือพวกตัวที่เราฟาร์มมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกีกี้หรือว่าที่เราสุ่มมาเกลือๆเนี่ย นำมาใช้นะครับผมแต่ว่าผมจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ย ไปฟาร์มมาให้สามสิบก่อนนะครับเพื่อที่จะได้รับเพชรในส่วนของยี่สิบเพชรก่อนแล้วค่อยมาทำการตีบวกนะครับอันนี้จะเป็นการที่ เราใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะครับผมไม่แบบสิ้นเปลืองนะครับแต่ถ้าใครแบบว่ารีบๆเนี่ย ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปบวกสามสิบก่อนนะครับผม มาต่อกันที่เมื่อเราทำการได้ตัวละครมาแล้วใช่ไหมเนี่ย เราก็เลือกเลยครับตัวไหนก็ได้นะครับผมเนี่ยเลือกพวกสามดาวมาก่อนเลยก็ได้เนี่ยเลือกมาหมดเลยปึ๊บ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  เพื่อนๆก็จะเห็นว่าจะมีเปอร์เซ็นต์นะครับผมเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยมันก็คือ ถ้าโอถ้ามันมันเป็นโอกาสสำเร็จครับผมโอกาสที่สำเร็จว่าเราจะตีบวกขึ้นไหมครับถ้าอย่างเช่นตัวหกดาวเนี่ยถ้าใช้ตัวสามดาวนะครับก็จะได้สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าใช้ สี่ดาวเนี่ย ก็จะยี่สิบห้านะครับและถ้าเป็นห้าดาวเนี่ยก็จะห้าสิบ ใช้หกดาวด้วยกันเนี่ยจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ในการตีบวกแต่ละครั้งนะครับ ก็ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้สามดาวนะครับถ้าเป็นตัวละครหกดาวนะใช้สามดาว มากกว่านะครับแต่สี่ดาวจะไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าสี่ดาวเนี่ย มันเป็นตัวละครที่เอาไว้ลงดันมากซะมากกว่านะครับแบบอย่างเช่นลูอีเนี่ยยูอีก็ไว้ลงมังกรนะครับลูซี่เอาไว้ลงไฮด้าอะไรเงี้ย ผมจะไม่ค่อยแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเอาสี่ดาวไปกินนะครับ จะแนะนำเป็นสามดาวซะมากกว่าหรือว่าสี่ดาวเกลือๆอย่างเงี้ยเนี่ยได้นะครับซีโร่เนี่ยตัวอันนี้เอาไปใช้ได้นะเออ ก็อันนี้เนี่ย ก็คือการเลือกตัวละครนะครับ ก็แล้วก็มาตรงนี้นะครับผมก็คือการลงทะเบียนใช่ไหมครับการลงทะเบียนเนี่ยมันก็คือ แบบเราสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะใช้ตัวแบบไหนบ้างครับสามดาวบวกห้าอะไรเงี้ยก็สามารถจะตั้งค่าตรงนี้นะครับเนี่ย ผมก็ตั้งค่าเป็น หนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็เอาเฉพาะเลเวลสูงสุดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเลือกทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นการนำตัวละครที่มีเลเวลหนึ่งมาด้วยนะครับก็เพื่อนๆเลือกตรงนี้ไปก็ได้ครับก็คือเลเวลสูงสุดแล้วก็บันทึกไว้นะครับแล้วก็กดลงทะเบียนมันก็จะทำการเลือกตัวละครสามดาวที่บวก ที่เลเวลสามสิบเนี่ย มาทำการกินนะครับก็กดไปเลย นะครับผมก็เพื่อนๆจะเห็นว่าผมได้บวกห้าใช่ไหมครับ stack ก็จะเพิ่มขึ้นตามนี้ แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นว่ามันใช้ทั้งหมด สี่สิบสี่ ครั้งเลย สี่สิบสี่ ตัวเลยนะครับ ในการทำให้สำเร็จเนี่ย แล้วก็ได้คืนมาหกครั้ง ได้คืนมาหกตัวนะครับ ในการที่แบบเนี่ยเรากินไปแล้วใช่ไหม แต่ว่าเราได้คืนมาหกตัว ที่แบบเราใช้ไปแล้วเนี่ย สี่สิบสี่ แล้วก็คืนมาหกตัวนั่นเอง ก็ได้บวกห้ามาแบบนี้นะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการอัปเกรดนะครับผม ต่อไปเนี่ยจะเป็น อ๋อ ผมลืมพูดไปว่า ในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยตีบวกสามดาวใช่ไหมครับ สามดาวอย่างนี้เนี่ย ก็คือใช้พวกสองดาวหรือหนึ่งดาวกินก็ได้นะครับ ถ้าใช้สามดาวด้วยกันเนี่ย มันก็จะใช้แบบเนี่ย ก็คือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เนี่ย ถ้าสามดาวด้วยกันใช่ไหม ก็จะเนี่ย อย่างเงี้ยสองดาวนะ ก็จะเป็นไงวะ ยี่สิบห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสามดาวด้วยกันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าพวกสี่ดาวเนี่ย พอเราใช้สามดาวกินเนี่ย มันจะได้มาประมาณเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเป็นพวกสี่ดาวนะ ถ้าสองดาวก็จะเหลือ ยี่สิบห้า ถ้าสี่ดาวด้วยกันก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้าเป็นพวกห้าดาวก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะลดเกรดลงไปเรื่อยๆนั่นเอง ตามแต่ละดาวที่เรากินนะครับผม อันนี้จะเป็นวิธีการอัปเกรดนะครับ ต่อไปคือวิธีการวิวัฒนาการนะครับผม การวิวัฒนาการคืออะไรใช่ไหมครับ มันคือการที่เราเนี่ย นำตัวละครที่เลเวลสามสิบบวกห้ามาแล้วเนี่ย ทำการใช้ในส่วนของธาตุต่างๆเนี่ยที่เราไปฟาร์มมาเนี่ยในการอัปเกรดดาวนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ก็คืออย่างเช่นลูรี่นะครับ ลูรี่เนี่ยผมสี่ดาวบวกห้า เลเวลสามสิบใช่ไหมครับ ซึ่งผมต้องการที่จะตีจากสี่ดาวเนี่ยเป็นห้าดาว แล้วก็ใช้ในส่วนของวัตถุดิบเนี่ยก็คือเนี่ยครับตัวเนี้ยครับผม ในการบวกจากสี่ดาวเป็นห้าดาวนะครับ ซึ่งต้องใช้ทั้งหมดห้าสิบอันนะครับผม ซึ่งเมื่อมอททำการตีบวกจากสี่ดาวเป็นห้าดาวแล้วเนี่ย ในส่วนของบวกห้าก็จะหายไปนะครับ แล้วเพื่อนก็ต้องไปทำการอัปเกรดใหม่นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของธาตุต่างๆตัวนี้เนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะหาได้จากการลงดันนะครับผม เนี่ยเพื่อนสามารถที่จะกดเข้าไปดูนะครับ แล้วก็กดคำว่าช่องทางลับ แล้วก็ไปที่ในเกมพัฒนาได้เลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของธาตุต่างๆใช่ไหมครับ ในการแล้วก็ในการใช้ในการอัปเกรด ซึ่งต่อมานะครับก็คือถ้าเพื่อนอัปเกรดจากสี่ดาวเป็นห้าดาวเนี่ย เพื่อนๆจะใช้ในส่วนของธาตุตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าธาตุขั้นกลางนะครับ แล้วก็อันนี้เรียกว่าธาตุขั้นสูงนะครับผมเนี่ย ธาตุ ธาตุระดับสูง ธาตุระดับกลางอะไรเงี้ย ถ้าสี่ดาวเนี่ยเป็นห้าดาวจะใช้ธาตุขั้นกลางนะครับ แต่ถ้าห้าดาวเป็นหกดาวเนี่ยจะใช้ธาตุขั้นสูงในการใช้นะครับ ซึ่งในแต่ละขั้นเนี่ยก็ใช้ห้าสิบอันเท่ากันหมดเลยนะครับ โอเค นี้จะเป็นวิธีการอัปเกรดแต่ละตัวนะครับผม ต่อไปเป็นส่วนของการผสมครับ การผสมเนี่ยก็คือเพื่อนๆเนี่ยต้องนำตัวละครนะครับ จะกี่ดาวก็ได้นะครับ ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า เนี่ย มาทำการตีบวกห้าก่อนครับ ไม่ต้อง สามสิบ ก็ได้นะ แค่บวกห้าก็พอ มาทำการกดผสมครับผม ซึ่งวิธีการผสมเนี่ย มันก็คือเรานำตัวละครอย่างนี้เนี่ย อย่างเช่นผมมีคารินบวกห้าเนี่ย จะ แต่ว่าจะ สามสิบ หรือ หนึ่ง ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง สามสิบ ก็ได้นะ กดเลือกครับผม แล้วก็อ่าอย่างเซราอีกตัวหนึ่ง เมื่อเราเลือกมาแล้วเนี่ย ก็ทำการกดผสมครับ เราจะได้จาก สี่ ดาวเนี่ย กลายเป็น ห้า ดาวนั่นเอง ซึ่งถ้าเพื่อนนำ ห้า ดาวมาทำเนี่ย ก็จะกลายเป็นจาก ห้า ดาว สอง ตัวบวกห้า นะ กลายเป็น หก ดาวได้เลยนะครับผม แล้วก็การผสมนี้เนี่ย เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะได้ตัวละครทุกตัวในเกมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Seven Knights โอ Seven Knights สี่จักรพรรดิ ได้หมดเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถดูจากตรงนี้ได้เลยเนี่ย และถ้าเพื่อนผสมจาก สาม ดาวเป็น สี่ ดาวเนี่ย เพื่อนๆมีโอกาสได้ทั้งหมดนี้นะครับเนี่ย กล้าหาญ บิสกิตเนี่ยได้หมดเลยนะ ได้หมดเลย ตรงนี้หมดเลย ถ้าเพื่อนโชคดีเนี่ย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพื่อนๆมีโอกาสได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้โอ Seven Knights ด้วย เนี่ยผมถ้าเพื่อนๆเนี่ยผสมจากในส่วนของ สี่ ดาวเป็น ห้า ดาว เอ้ย พูดผิดครับผม ผสมจาก ห้า ดาวเป็น หก ดาวเนี่ย เพื่อนๆนะครับจะได้ในส่วนของโอ Seven Knights ด้วยนะครับ ก็คือมีโอกาสได้นั่นเอง ในส่วนของสี่ ในส่วนของ สาม ดาวเป็น สี่ ดาวเหมือนจะไม่ได้โอ Seven Knights นะ มันจะได้แค่ ห้า ดาว หก ดาวเท่านั้น ซึ่งเมื่อมีการันตีด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยผสม ห้า ดาวเป็น หก ดาวเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับจนครบ สองร้อย ครั้งเนี่ย แล้วยังไม่เคยได้โอ Seven Knights เนี่ย ก็คือถ้าเพื่อนผสมครบ สองร้อย ครั้งใช่ไหมครับ เพื่อนๆจะได้โอ Seven Knights แบบการันตีเลยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องไปสุ่มอีกทีนะครับ ว่าจะได้ตัวแบบไหนนะครับ จะได้พาย จะได้โรซี่ หรือว่าได้จูริเนี่ย ก็ต้องเลือก ก็ต้องดูนะครับว่าเพื่อนๆโชคดีได้ตัวไหนมานะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นค่าขีดจำกัดครับผม การค่าขีดจำกัดนะมันก็คือการให้นำตัวละครที่ซ้ำๆเนี่ยจากการเปิดสุ่มกาชานะครับมาทำการกินนั่นเอง รู้จักแทโอนะครับผม แทโอเนี่ย ถ้าได้ตัวละครทำซ้ำมาใช่ไหมครับ เราจะนำตัวละครแทโอที่ซ้ำกันเนี่ยมาทำการให้โทอีกตัวหนึ่งกินนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราได้ในส่วนของดาวเพิ่มขึ้นมานั่นเอง โดยในแต่ละดาวเนี่ยเราจะปลดได้ทั้งหมด สิบสอง ดาวนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้สุ่มมากขนาดนั้นเนี่ย ก็ปลดแค่ในส่วนของ หก ดาวก็พอนะครับ ไม่ต้องปลดถึง สิบสอง ดาวก็ได้นะครับ เพราะว่าในส่วนของดาวที่สิบ ดาวที่เจ็ดเนี่ย ไอ้ ไอ้เรียกว่าดาวเจ็ดนะครับ มันจะมีในส่วนของเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็พลังป้องกัน แล้วก็ เอช พี เนี่ยแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ใช่สายตาดนะครับ ก็จะมาแค่เนี้ยครับผม แค่หก ดาวก็พอนะครับ ไม่ต้องไปถึง สิบสอง ดาวก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสายตาเนี่ยเพื่อนๆก็จัดเลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบตัวละครตัวนั้นๆ หรือว่าก็ตามแต่นะครับ เพื่อนๆจัดเลย สิบสอง ดาว ซึ่งถ้าเป็นในส่วนของตัวละครพื้นทองนะครับ ก็จะใช้ในส่วนของตัวละครซ้ำเนี่ยแค่ตัวเดียวนะครับ ทุกๆอันเลยนะครับเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็ใช้ หนึ่ง ตัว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  จนครบสิบสองดาวเนี่ย เพื่อนๆใช้แค่ตัวเดียวครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัวพื้นม่วงนะครับ ตัวพื้นม่วงเนี่ย ถ้าเพื่อนๆนะครับปลดมา ผมใช้เป็น เอ่อ ตัวไหนดี อ่า อย่างเฟิงเย่นนะครับเนี่ย เฟิงเย่นเนี่ย คือผมมีในส่วนของ เจ็ด ดาวแล้วนะ ก็ในส่วนของเฟิงเย่น ถ้าเป็นในส่วนของดาวแรกนะครับ ใช้ หนึ่ง ตัวนะครับ ถ้าดาวสองใช้ หนึ่ง ตัว ดาวสามใช้ กี่ตัววะ ผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน มันจะ สอง ตัวขึ้นไปนะ ก็คือถ้าเป็นพื้นม่วงเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าเป็นพื้นม่วงนะครับเนี่ยครับผม เพื่อนๆจะเห็นว่าพอมาถึงประมาณดาวสี่ดาวสามเนี่ย มันจะใช้ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ และพอไปถึงดาว ก่อนดาวหกเนี่ย มันจะใช้ตัวม่วงทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ในการดาวแต่ละครั้งนั่นเอง แต่อันนี้เป็นเฉพาะตัวละครพื้นม่วงนะ ในส่วนของตัวพื้นทองเนี่ย ก็จะใช้แค่ หนึ่ง ตัวตลอดนะครับ เป็นทองสูงทองต่ำเนี่ยใช้เหมือนกันหมดเลยนะครับ แค่ตัวเดียวพอนะครับผม ซึ่งผมมีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่ถ้าเกิดว่ากรณีที่เพื่อนๆเนี่ยทำการตีบวกไปแล้วใช่ไหมครับเนี่ย เมื่อมันบวกดาวไปแล้วเนี่ย เนี่ยบวกดาวไปหมดแล้วนะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยกลายเป็นว่า อย่างเช่นสมมตินะว่าผมมีรีใช่ไหม ผมมีรีบวกห้านะ แล้วก็ตีดาวไปถึงบวกหกอะนะ เนี่ยไม่ใช่ผมได้หกดาวแล้วใช่ไหม แล้วผมแบบเกิดได้รีหก รีหกดาวจากการผสมเนี่ย แล้วถ้าเกิดผมเอาตัวละครรีห้าดาวเนี่ยไปทำการเข้าขีดจำกัดเนี่ย แล้วดาวพวกนี้จะหายไปไหม ก็ดาวพวกนี้จะไม่หายไปนะครับ ก็คือมันจะกลายมาเป็นตัวละครที่เรากินไปแทนนะครับผม ก็ผมอาจจะอธิบายงงๆนิดนึงนะครับ ผมจะเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูกันนะผมว่าเป็นยังไง โอเคไปดูตัวอย่างกัน นี่ครับ หนึ่ง ลีโอนะครับผม ลีโอตัวนี้เนี่ยคือผมก็สามารถปลดดาวได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีเพื่อนๆนะครับสงสัยว่าถ้าปลดดาวแล้วเนี่ย แล้วถ้าเป็นตัวที่ปลดดาวค้างไว้แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือถ้าเราปลดดาวไปแล้วใช่ไหมครับ พอเรากินเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วเรากด เรากดใช่ไหมครับ มันก็จะบอกว่าเมื่อข้ามขีดจำกัดนะครับ หากอัศวินวัตถุดิบที่จำเป็นต้องใช้เกินกำหนดเนี่ย จะได้รับอัศวินที่เกินคืน เมื่อมอบอัศวินคืนนะครับ จะมอบให้ในระดับดาวเดิมที่พัฒนาเลเวลเรียบร้อยแล้ว ต้องการให้จำกัดหรือไม่นะครับผม ก็คือเอาง่ายๆนะครับ ก็มันก็คือถ้าเพื่อนๆนะครับ กินตัวที่ทำการปลดไปแล้วเนี่ย มันก็จะเอาตัวที่เพื่อนๆปลดไปแล้วคืนมาให้นะครับ ผมก็จะลองให้ดูเลยแล้วกัน สำหรับ ลีโอ นะครับ มา กดเลย อ่า เนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆ เมื่อกี้เพื่อนๆจะเห็นว่าผมเนี่ยได้ ลีโอ มาเนี่ย สองดาวใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็คือการกิน สองตัวใช่ไหมครับผม ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้กินไปแล้วใช่ไหมครับ มันก็เอาคืนให้ผมสองตัวเลย แล้วก็ปลดเพิ่มไปอีกได้นะครับ ซึ่งนี่ก็คือตัวอย่างของการเข้าขีดจำกัดนะครับของตัวของการที่เรามีตัวละครอยู่แล้วเนี่ย เอ่อต้องพูดว่าของการที่เรามีตัวละครตีบวกอยู่แล้วเนี่ยแล้วไปตีแล้วนำไปยัดให้กับตัวละครที่ยังไม่ตีบวกเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ต่อไปในส่วนของการอัพ skill การอัพ skill คืออะไรใช่ไหมครับก็ตัวละครแต่ละตัวนะครับจะมี skill ต่างๆใช่ไหมครับเนี่ยจะเป็นโจมตีพื้นฐาน skill หนึ่ง skill สองแล้วก็ในส่วนของ passive ซึ่งเมื่อเราทำการอัพ skill เนี่ย ก็จะได้ในส่วนของความเสียหายเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะได้ skill เพิ่มมานั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นแทโอนะครับถ้าเกิดว่าเราอัพ skill หนึ่งนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเราได้ในส่วนของความเสียหายเพิ่มเติมจาก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอัพ skill สองก็จะได้ในส่วนของเนี่ย ความเสียหายเท่ากับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอัพ passive เนี่ยบางตัวนะครับในส่วนของตัวทองนะจะได้ในส่วนของ passive เพิ่มเติมเลยนะครับ อย่างเช่นเทโอใช่ไหมเนี่ยก็จะได้ในส่วนของเนี่ยครับผม เมื่อ ตาทำงานเนี่ยพลังโจมตีกายภาพเราจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องสอง turn นั่นเองในกรณีที่เพื่อนอัปเกรดแล้วใช่ไหมครับถ้าเพื่อนไม่ได้อัปเกรดเนี่ยมันก็จะมีแค่ในส่วนของเมื่ออวตารทำงานนะครับจะได้ cooldown skill เฉยๆนะครับจะไม่ได้มีส่วนของเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพขึ้นมานั่นเองนะครับ ตัวอื่นก็เช่นกันนะตัวอย่างเช่นวาเนสซ่านะครับก็จะได้ในส่วนของเนี่ย ขจัด buff อืมไม่ใช่สิเหมือนจะเป็นอันไหนเอ่ย วาเนสซ่า วาเนสซ่าเหมือนจะไม่มีนะ อ๋อใช่ๆๆวาเนสซ่าเหมือนจะไม่มีครับผม วาเนสซ่าเหมือนจะแค่เพิ่มในส่วนของ cooldown แล้วก็ อะไรต่างๆเฉยๆนะไม่เหมือนแทโอ ถ้าเป็นในส่วนของซีเวสซ่าเนี่ยเหมือนจะมีหรือเปล่านะอ๋อซีเวสซ่าก็ไม่มีนะ อืมซีเวสซ่าก็ไม่มี โอเคอย่างเทโอก็จะเป็นในส่วนของตัวที่มี skill เพิ่มเติมนะครับเป็น อ๋อแล้วก็อันนี้จะเป็นหลักสำคัญเลยนะครับในการ เลือกนะครับ เป็นตัวพื้นทองนะครับผมจะเป็นทองสูงทองต่ำเนี่ยเราใช้หินสีรุ้งนี้ในการอัปเกรดเท่านั้นนะครับนะครับผมถ้าเป็นแทโอ กล้าหาญวาเลซ่าหรือว่าตัวอย่างเอสปาดาหรือว่าเมลหรือว่าปาสคาลเนี่ยก็ใช้ในส่วนของหินสีรุ้งเนี่ยในการอัปเกรดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพื้นม่วงนะครับเราใช้หินสีฟ้าในการอัปเกรดนะครับผม เนี่ยครับผมเนี่ยลีโอก็หินเนี่ยพื้นม่วงใช่ไหมก็จะใช้ในส่วนของหินสีฟ้าในการอัปเกรด แต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะ ไม่รู้นะครับบางคนอาจจะรู้แล้ว ซึ่งการอัปเกรดแต่ละครั้งนะครับมันจะเป็นการสุ่ม skill ในการอัปเกรดนะครับมันเลือกไม่ได้นะ อย่างเช่นสมมติว่าเพื่อนจะอัพลาเนียเนี่ย เพื่อนๆสมมติว่าเพื่อนอาจจะได้สกิล passive มาใช้งานใช่ไหม แต่ว่าถ้าเพื่อนกดทำงานแล้วเนี่ยแบบว่ากดใช้ไปใช่ไหมคือมันจะไม่สามารถเลือกได้นะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องการ skill หนึ่ง สอง สามหรือ passive มันจะสุ่มให้เลยนะครับมันจะเลือกไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนต้องการจะ อัปเกรดสกิลตัวไหนเนี่ย ก็ถ้าเพื่อนมีหินไม่มากพอเนี่ย แบบอย่างเช่นอย่างเงี้ย ผมมีห้าก้อนใช่ไหม ผมก็กดเลยเนี่ย สี่ สี่ที แล้วก็จะอัปเกรดให้หมดเลยนะครับ สี่อัน แต่ถ้าเพื่อนมีก้อนเดียวเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้สกิลไหนนะครับ จะเป็นโจมตีพื้นฐาน สกิลหนึ่ง สกิลสอง สกิล passive เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องลุ้นเอานะครับ ถ้าอย่างเช่น แคโอเนี่ย ถ้ามันตกโจมตีพื้นฐานเนี่ย ก็อาจจะเศร้าๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าได้ passive เนี่ยก็โอเคเลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอัพสกิลนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของการอัปเกรดขั้นสูงสุด การอัปเกรดขั้นสูงสุดคืออะไรใช่ไหมครับ การขั้นสูงสุดเนี่ยมันก็คือการปลดช่องอาวุธนั่นเองนะครับผม ตัวอย่างเช่น ลา เอ อา มิโฮะนะครับ มิโฮะเนี่ยผมยังปลดช่องไม่ครบใช่ไหม ซึ่งการปลดช่องเนี่ยมันจะมีอยู่สองวิธีนะครับ ก็คือการนำตัวละครหกดาวมาใช้ หรือว่าใช้ตัวอย่าง ใช้ตัวอย่างตัวนี้ครับ มันเรียกว่า
私みたいに素敵な品がたくさんありますよ。
ลาเนียใช่ไหม นี่ๆมันคือ เลอา ไม่ใช่ลาเนียผิด มันคือเลอาครับ เลอาเนี่ยมันคือตัวเอาไว้ปลดช่องนะครับ คือไอ้ตัวนี้ถ้าเพื่อนได้มาเนี่ย เพื่อนๆเอาปลดช่องได้เลยนะครับ จะปลดช่องตัวไหนก็ได้นะ จะพื้นม่วงพื้นทองได้หมดเลย ขอแค่มีตัวนี้ปลดช่องได้หมดเลยนะครับ ซึ่งการปลดช่องเนี่ยมันก็คือพอเราเลือกตัวละครมาแล้วเนี่ย เนี่ยเลือกตัวละครมาใช่ไหม เพื่อนๆก็เลือกช่องเลยว่าเพื่อนๆจะเอาช่องไหน จะเอาช่องโจมตีหรือช่องป้องกันนะครับ ช่อง ช่อง ช่องชุดนะครับ จะเป็นช่องชุดของชุดโจมตีหรือว่าช่องชุดป้องกันนะ เพื่อนเลือกได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็เลือกแล้วก็กดอัปเกรด มันก็จะทำการปลดช่องให้นั่นเอง อันนี้ก็คือทั้งหมดของการพัฒนาอัศวินนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนเนี่ยผมก็ขอกราบอภัยณที่ด้วย เพื่อนๆสามารถที่จะบอกได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ และผมคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย